เรื่องเด่นมากๆของชาวราศีตุลก็คือไฟราคะที่ร้อนแรงแบบจัดหนักจัดเต็มที่สุดใน
อืม
12 ราศีแคปเจอร์
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนี้ครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตาและวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
ว้าทะลุชะตา ก่อนอื่นนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งคลิกลิงก์ครับเราสองคนนะครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับหัวข้อแรกนะครับเรื่องเด่นประจำเดือนนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สออนไลน์สอนสดนะครับวิธีการวางแผนชีวิตวางแผนธุรกิจวางแผนการมูการทำบุญเสริมดวงด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทย12ราศีนะครับรู้เกี่ยวกับดาวนพเคราะห์10ดวงดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ12เรือนภพมีเรื่องอะไรบ้างในชีวิตเราเรื่องไหนเป็นจุดเด่นเรื่องไหนเป็นจุดด้อยโอกาสและอุปสรรคในดวงเรามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตวิธีการดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่วงอายุเท่าไหร่ปีพศอะไรเดือนไหนเกิดขึ้นแล้วจะเป็นยังไงนะครับมีความน่าจะเป็นหรือมีแนวโน้มจะถูกหวยหรือมีแนวโน้มจะเจอคู่ทางไหนอย่างไรมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ LINE ID NIC 3636 นะครับ
อืมใกล้แล้วใกล้สิ้นปี
เดือนแห่งการลอยกระทงเรื่องเด่นมากๆของชาวราศีตุลก็คือไฟราคะที่ร้อนแรงแบบจัดหนักจัดเต็มที่สุดใน
อืม
12 ราศีแคปเจอร์เดือนพฤศจิกาเนี่ยคือราศีตุลเป็นราศีแห่งกิเลสตัณหาที่มาตึมอ่ะเพราะว่าดาวศุกร์ก็ทับลักษณ์
อืม ไป นี่
ราหูก็เล็งอยู่เป็นไง
มีความเป็นตัวตนสูง
68 นี่ก็เรื่องหนึ่งนะ
เร่าร้อน เร่าร้อน
คู่ลุ่มหลงมัวเมา
นะ
แถมดาว8มาจากภพปุตตะ
โอ้โหไม่ต้องพูด
แปลว่าอะไร กินเด็กคนหน้าใหม่ๆที่ไปเจอกันในผับหรือเจอกันที่ไหนก็ตามไปเที่ยวด้วยกันใหม่ๆแล้วตัวเราเป็นดาวศุกร์แปลว่าอะไรพร้อมพีกลาย
<laughs> อ่า นะ โอ้โห และที่สำคัญมีดาวพุธอีกนะโอ้โหเป็นคู่ธาตุที่แบบว่ากลมกล่อมจริงๆเลยนะชีวิตก็
คือพอตัวเองเป็นดาวศุกร์มาทับลักษณ์เนี่ยถ้าเกิดใครมันรู้แนวเนี่ยนำเสนอราศีตุลว่ากูจะพาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรที่มันออกแนวพรีเมียมหน่อยเนี่ยตุลก็พร้อมจะไปกับเขาแล้วนึกออกว่าพอดาวศุกร์มาเนี่ยราหูจะโน้มน้าวได้ง่ายช่วงลอยกระทงก็เป็นช่วงที่ราศีตุลจะได้นะเอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาลอยกระทง
อืม <laughs>
ไปที่จุดหมายสุดท้ายเลย
การงานสนับสนุนโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่าค่าไฟ FT นะ 4 บาท 72 สตางค์แนะนำว่าถ้าใครมีเงินพร้อมกอดเงินไว้ก็ไม่ได้งอกเงยนะครับ แล้วก็ฝากแบงก์ก็เรียกว่าดอกมันไม่ทันกับรายจ่ายที่มันโตขึ้น หรือว่าเงินเฟ้อที่มันตามมานะ แนะนำว่าลงทุนหลายๆแพลตฟอร์มมีความเสี่ยง แต่ว่าการลงทุนติดตั้งโซลาร์เซลล์นี่ไม่เสี่ยงเลยนะครับ ไม่เสี่ยงเลยก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่เขาเรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ในการติดตั้งเนี่ย 100% เต็มก็เรียกว่ามีแต่ผลตอบแทนมีแต่ได้ 3 ปี 5 ปีคุ้มทุนแล้วแต่ระบบการันตีไปอีก
อืม
25 ปียาวๆ หลังจากที่คุ้มทุนแล้วนะ ในส่วนที่เหลือเนี่ยลองคูณดูเป็นรายได้ที่แบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เงินที่จะต้องไปจ่ายค่าการไฟฟ้า ก็เอามาบริหารจัดการชีวิตในส่วนอื่นๆได้หลายรูปแบบเลย กำไรล้วนๆนะ เป็นเรื่องของการลงทุนที่คุ้มมากๆ แนะนำนะครับ สนใจก็ยินดีให้คำปรึกษาและติดตั้งทั่วประเทศนะครับ inbox มาได้ในเพจโหราวาพยากรณ์นะครับ
การงานของชาวราศีตุลนะครับดาวเกตใช้แทนดาวจันทร์ในการดูเรื่องการงานนะครับก็ยังคงอยู่ในราศีธนูอยู่จนถึงสิ้นเดือนเลยจนถึง 30พฤศจิกาเลยเพียงแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยมันจะมีดาวอังคารเล็งดาวการงานด้วยดาวสีตุลก็จะมีกิจกรรมหรือการงานที่ต้องเดินทางบ่อย
อืม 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 อืม
อาจจะเดินทางไปทอดกฐินตามวัดต่างๆก็ได้ราศีตุลเห็นว่าหื่นกระหายตัณหาจัดอย่างนี้แต่ว่าสายบุญนี่ก็หนักไม่แพ้กันนะครับ
อืม อ่า
วัดก็เข้าเหล้าก็กินนะครับเป็นปรัชญาประจำราศีตุลอยู่แล้วนะครับ
การงานก็ทำงานที่ค่อนข้างจะมีการติดต่อเยอะแยะเลยนะ การติดต่อที่จะมาคึกคักมากมาย
กับต่างๆคือ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มเรื่องงานก็น่าจะดี
เพียงแต่เรื่องการติดต่อเนี่ยอะไรต่อมีอะไรมันอาจจะยังไม่ได้ราบลื่นหรือคืบหน้านักเพราะว่าดาวพฤหัสมันยังถอยหลังอยู่ช่วงเดือนธันวาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยการติดต่อจะกลับมาโฟลว์ขึ้นนะครับ
อืม จะคึกคักกว่านี้ เรื่องของการเงิน
สนับสนุนรายการโดยนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ 0804632535 นะครับ
อืม
เป็นเรื่องของการติดต่อเจรจาค้าขายนั่นแหละแล้วก็เลข4อยู่ข้างหน้าเลข5อยู่ข้างหลังก็คือมันเป็นโครงสร้างเบอร์ที่เหมือนกับการเสนอแผนธุรกิจการเจรจาหรือการพูดคุยให้มีความน่าเชื่อถือก็ได้นะครับ632ก็คือมันจะดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีที่เป็นได้ทั้งเพื่อนและมากกว่าเพื่อน535ก็คือจะมีบารมีในการได้รับสิทธิพิเศษหรืออภิสิทธิ์เหนือคนอื่นเสมอ
อืมอืม
นะครับแล้วก็บริวารเพื่อนฝูงหรืออะไรเอ่ยเนี่ยเขาจะเสนอตัวช่วยเราเต็มที่หรือจะนึกถึงเราเป็นคนแรกถ้ามีโอกาสดีๆอะไรเขาจะไม่ลืมเรานะครับก็535มันจะทำให้ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานโอกาสพิเศษนะคือไปไหนก็จะดูมีความเป็น
อืม อืม
VIP ไปซะหมดไม่ต้องไปแซงคิวใครเขาก็ให้มึงแซงเห็นคนใช้เบอร์นี้เดินมาโอ้โหไปอยู่ข้างหน้าเลยครับอะไรถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ LINE ID NIC 3636นะครับ
เรื่องการเงินนี่มันมีช่วงของดาวตีโกนนะประมาณช่วงครึ่งเดือนไปแล้วนะดาวย้ายมาตีโกนดาวพฤหัสความคึกคักในเรื่องเงินนี่สะพัดแต่ดาวพฤหัสแม้จะเดินถอยหลังแต่ว่าก็ยังโอเคละเรียกว่าประคับประคองแต่ปัญหาก็คือเจอมฤตยูนี่มันก็กลายว่าเรื่องการเงินเจอมฤตยูแล้วก็ดาวอังคารที่ย้ายกลับมา
ก็ประคองไปได้ เจอมฤตยู แปลว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยการเงินมันอยู่ในภพสุภะเนี่ยมันก็ยังมีความราบรื่นอยู่จะหาเงินหาทองอะไรก็ยังมีคนช่วยเหลือผู้ใหญ่ช่วยเหลือแบบมันยังไม่ขาดมือมันยังไปได้เรื่อยๆ
อืม อืม อ่า อืมอื อืมอืม
มันยังมีเงินไหลจากทางนู้นบ้างทางนี้บ้าง
อืม
แต่พอหลัง16นี่เป็นยังไงอยู่ๆรายจ่ายบาน
อืม มา
จากไหนก็ไม่รู้
มามาอีกแล้วต่อมาเรื่องของความรักครับสนับสนุนโดยนี่ครับยาหมองตาฤาษีขี่เต่าครับคุรุนะฤาษีนะแล้วก็เต่าเป็นเรื่องของความมีอายุยืนนะครับเพราะฉะนั้นนี่วิงเวียนศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออกหักรักคุดนี่ใช้ได้เลยนะครับมีความรู้สึกสดใสได้สติสีเป็นสีของ
เธอคอย
เทอร์คอยสีเขียวฟ้านี่เป็นดาวพุธกับดาวศุกร์เลยนี่ความรักมีสติแน่นอนนะสติมาปัญญาเกิดเลยนะครับ step ของความร้อนนะเวลาใช้เนี่ยไม่ได้ร้อนจนแบบแสบบางยี่ห้อเราใช้เรารู้สึกว่ามันแสบมันร้อนเกินไปนะแต่เนี้ยคือมันมีความนวลๆแล้วก็ค่อยๆระอุนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความร้อนที่ค่อยๆปรับซึมลงใต้ผิวหนังนะไม่ทำลายผิวหนังนะถ้าสนใจนะ45 บาทนะครับ1กระปุกนะครับ3กระปุกส่งฟรีทั่วประเทศนะครับจะ inbox มาได้ในเพจโหราวาพยากรณ์นะครับ
ช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนี้โคตรเล่าร้อนในกามโลกี
อืม อ่า <chuckles>
ทั้งคนเก่าคนใหม่พัวพันชีวิตกูยั่วเยี้ยไปหมดคนหรือไส้เดือน
อืม แหม นะ <chuckles>
<laughs> พูดถึงคนโสดก่อนอย่างที่บอกไปในหัวข้อเรื่องเด่นเดือนนี้ก็คือมันมีดาวศุกร์เล็งราหูไงตัวเองก็พร้อมจะโดนปรนเปรอส่วนราหูนี่ก็พร้อมเป็นป๋าที่จะปรนเปรอคุณมันก็คลิกกันเข้ากันด้วยดีทีนี้ชวนไปไหนหรูๆกูไม่เคยไปหน่อยก็ไปอ่ะเขาเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับแต่มันมีคู่คลาดของอาทิตย์ราหูมันจะมีสุริยคราสจันทคราสอะไรพวกนี้ด้วยในช่วงเดือนพฤศจิกาอะไรพวกเนี้ย
เออ เออ อ่า อืม อืม เออนะ พร้อม อืม อืมอืม อืมอืม
มันก็เลยต้องระวังในเรื่องของอะไรการเสื่อมเกียรติเพราะราคะอารมณ์เหมือนกับว่าอาจจะงุนงงไงกูรักษาทรงกูมาตั้งนานนะแต่อยู่ๆไปร้านเหล้าเจอภาพตัดเทโซดาอยู่ดีๆรู้ตัวอีกทีอยู่ห้องเธออะไรเงี้ยใครเป็นโสดอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่คนมีคู่แล้วแล้วไปเจอสภาวะภาพตัดในร้านเหล้ากับเด็กใหม่เนี่ย
อืม เออ อืม นะ
อันนี้จะงานเข้าเพราะว่าดาวคู่มันอยู่ต่างประเทศไงมันสื่อให้เห็นว่าคู่มันอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไกลบ้านแล้วคุณก็เหงาแล้วก็จะเกิดเป็นเพลงว่าไงความเหงามันทำได้ทุกอย่างเนี่ย
เออ <chuckles> อ่ะมาไง
ผลักเธอให้หลงทางนี่ไงจะเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
<chuckles> เห็นไหม นี่มาแล้ว
นะครับและปรากฏว่าพอช่วงครึ่งเดือนหลังจากฟังผลออกสลากวันที่16พฤศจิกาแล้วรู้ตัวว่าไม่ถูกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
<chuckles>
ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ย คู่เป็นมรณะ
นี่
และไอเด็กใหม่ที่เจอในร้านเหล้ามันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
นะ มีความ
เรื่องคาดเรื่องอะไรมันก็ผ่านไปแล้ว
อ่า
เรื่องชู้เรื่องกิ๊กเรื่องอะไรของคุณเนี่ยมันก็จบลง
อืม
แต่คู่ของคุณก็จบลงด้วย <laughs> อาจจะมาจับได้เรื่องมึงเนี่ยพอคาดจบไปคู่ก็จบไปเกิดอะไรขึ้นนะมันอาจจะเกิดการรู้ความจริงบางอย่างหรือเปล่าจับได้ว่าไปมีภาพตัดหรือเปล่าเพียงแต่มันมีเหตุให้ห่างคู่ในช่วงปลายเดือน
<chuckles> อืม อืม เป็นความกระตือรือร้นทางดวงดาวนะพร้อมที่จะส่งเสริมให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะขอให้โชคดีนะครับวันนี้เราสองคนลาก่อนติดตามคลิปต่อๆไปของเราได้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ